อ่ะสองคนนี้ยังไงคะเขาบอกว่าเราเกาเหลากันเออ
เออเตยแต่
ยังไงพี่แต่ยังไง
เกาเหลานี่ไม่ใส่เส้นใช่ไหม
เออ
ไม่โอ้โห ก็คุยกันตลอดค่ะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้เจอกันเลย
ไม่ได้เจอเลย
แต่ช่วงก่อนก็คือนัดกันไปเที่ยวไปอะไรไปโกงอุ้ย <laughs> ไปไปไปกินข้าวไปอะไร
คนมอง คน
คน
อย่างเงี้ย
มองว่าตอนนี้เราแข่งกันเบียดกันขึ้นมาเออ
มองว่าแข่งกัน เพราะมันคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยเตยว่าไง้
โอ ไม่ไม่หรอกค่ะเราไม่เคยแข่งกับใครอยู่แล้วมันคนละเส้นทางกันอยู่แล้วอย่างใบเตยก็มาแบบ สั้นแบบชัดเจนมาตลอดนะคะแล้วก็ยิ่งมาเป็นรักต้องเปิดแน่นอกก็ character ยิ่งชัดมากขึ้นก็ไม่มีใครซ้ำลายใครอยู่แล้ว
อืมครับผมอาอย่างแต่ล่ะครับมุมมองแต่เรื่องไงเขาบอกเราแข่งกันดังทั้งเรื่องเพลงเรื่องข่าวเรื่องอะไร
ได้ ก็ถ้าเป็นเรื่องของข่าวก็กระแสคนก็มองต่างกันอย่างที่บอกนะคะ จริงๆเราไม่ไม่แข่งใครดีกว่าเราแข่งกับตัวเองเนี่ยแหละเนาะดีที่สุดเพราะว่าคนเรามีความน่ารักมีความพิเศษ เอกลักษณ์ของแต่ละคนแตกต่างกันค่ะ ก็แล้วแต่ชอบชอบแบบไหนมากกว่าว่าอย่างเตยเขาก็ขาสวย <laughs> อันนี้ให้โชว์ขายอมแพ้จ้า <laughs> น่องปูดมากเลยเป็นนักมวยอย่างเงี้ย แต่ก็เออโอเคเราก็แบบอ่ะได้เอวได้อะไรเราเป็นนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างเตยเขาเป็นคนขาสวยเงี้ยก็คนละแนวกันก็ไม่
อันนี้ไม่จริง อันนี้ขอแก้ข่าวเลย
เออยังไง
นะคะไม่เคยไม่เคยไม่เคยมี
ค่ะ
ก็ได้ทำงานร่วมกันมา ปีที่แล้วก็เกือบทั้งปีตั้งแต่สโมสรชิมิอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่
ปีนี้เพิ่งเจอกันงานนี้นะใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
จะมาบอกแยกห้องแต่งตัวก็ตลกเลย
ค่ะ
คือสรุปไม่เกาเหลากันเนาะ
ยืนยัน
ไม่มีค่ะ
ไม่ไม่
เคยเคลียร์กันนอกรอบไหมคะว่าเฮ้ยคนมองว่าเราไม่ถูกกัน
ไม่มี ไม่มีอ่ะไม่มีเพราะว่าเราเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรคืออะไร
มีเนาะเฉยๆมันไม่ใช่เออ
นี่ก็ตั้งกลุ่มไลน์นะคะเป็นไลน์ของสโมสรชิมินะแล้วก็จะ
ใช่
ใช่
ทักกันก็จะมีสโมสรชิมิด้วยกันหมดเลยก็จะคุยกันเวลาว่างๆวันไหนว่างก็จะนัดกันไปทานข้าวบ้างค่ะ
อ่า
อืมแสดงว่าลึกๆก็ไม่มีอะไรในใจกันเนาะเรา
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีค่ะ
อ่าโอเคโอเคไหมครับ
เอาเหมือน
อ่ะ
เอาเหมือนอย่างล่าสุดเหมือนที่มีนะคะเขาออกมาพูดเรื่องเราอะครับเราได้ทราบไหมครับเรื่องนี้
ก็นานแล้วอันนั้น
วันนี้วันนี้เขาไปแถ
วันนี้วันนี้เหมือนเขา
อ๋อ
ลงข่าวอีก
มาแถลงข่าว
วันนี้ไม่โอ้โหวันนี้ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูทีวีมาเกือบสองสามเดือนแล้ว
อืม
<laughs> ไม่ดู
ว่าไงอ่ะเฮ้ยว่าไงว่า
เรา
เขาว่าไงอ่ะพี่
วันนี้เขาบอกว่าเขาประกาศว่าเขาเกลียดเราถ้าใครโกหกอีกจะออกมาแฉ
เรื่อง
เออ
ก็แล้วแต่เขาเลยค่ะก็ก็ขอให้เขาเดินทางเขาไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะเพราะเราก็ไม่รู้จักกันอยู่แล้ว
อืม อืมเรารู้สึกเสียความรู้สึกไหมครับแบบเขามาพูดเรื่องเราแบบนี้ไม่ได้สนิทกันรู้จักรู้จักกัน
อ๋อ เสียความรู้สึกครั้งเดียวพอค่ะ
เขาบอกไม่กลัวด้วยถ้าเราจะฟ้องอะฟ้องเลยไม่กลัว
อืม
ไม่ไม่ฟ้องอยู่แล้วค่ะก็
เออ
อืม
คนเรามันกรรมใครกรรมมันค่ะถึงเวลาเดี๋ยวถ้าใครไม่ดีเดี๋ยวมันก็ดับกันเองอะค่ะ
อืมคิดจะโทรคุยกันแบบนอกรอบไหมคะเคลียร์ให้จบไปเลย
ติดต่อเคลียร์อะไรอย่างนี้ไหมครับ
ไม่ไม่ดีกว่า
ไม่ยุ่งดีกว่า
อืมติดต่อ
เออปล่อย
เคยปรึกษา
ยังไง
เขาไป
ผู้ใหญ่ไหมครับเรื่อง
นะ
เคยปรึกษาผู้ใหญ่
เคยถามค่ะว่าแบบพี่เขาเป็นอะไรคะ <laughs> ก็น่าสงสารตรงที่เขาแบบว่าติดตามเราตลอดแต่เรากลับไม่รู้จักเขาเลยเราไม่รู้จัก
อืม อืม
รู้สึกอะไรอะแบบ
เหมือนเขา
ครั้ง
เกาะกระแสเราดังไหมอะไรเงี้ย
โอ้ยหนูไม่ได้หนูไม่ได้ดังขนาดนั้นเขาไม่เกาะหรอกเกาะเตยดีกว่า
แต่เตยก็เหมือนจะโดนไปโยงด้วยเรื่องพี่นาธานเออคือยังไงเนี่ย
เอ่อต้องบอกก่อนเลยว่าหนูสนิทกับเขาจริง
เออ
นะคะ
ถึงพี่นาธานนะถึงพี่นาธาน
แต่ว่าคือเรื่องใครเรื่องมันเราพูดอย่างนี้ดีกว่าอย่างเรื่องพี่กระแต เราใบเตยก็ไม่เคยคุยกับพี่นาธานถึงเรื่องคนอื่นอยู่แล้ว หนูกับพี่นาธานสนิทกันจริงเพราะว่าเข้ามาเอสพร้อมกันแล้วและไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของด้านที่ด้านนิสัยหรืออะไรกับกับเรื่องราวของเขาที่เคยอดีตที่เขาไม่ดียังไงณปัจจุบันก็ยังคุยกันค่ะ
อ่า เออ
ซีกันแต่ว่าอย่างเรื่องของพี่กระแตที่ที่ได้มาเชื่อมโยงคือจะบอกว่าไม่ได้ทราบอะไรมากมายว่าเขาเขาพูดพี่นาธานได้พูดอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็ให้เป็นเรื่องของแต่ละคนไป เอ่อไม่ยุ่งเรื่องใครดีกว่าค่ะ
สนิทนี้แบบจะเป็นกาวใจคุยเคลียร์ให้เขาหน่อยนะ
เออ
เอ่อ ไม่นะคะคือเขาคุยกับเราทางไลน์คุยคุยกันทุก
อย่าเลย
งานเลย
วัน
เดี๋ยวเขาว่าง
คุยกัน คุยกันทุกวันก็ไม่ได้ไม่ได้นั่งถามเรื่องพี่แต่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะเพราะว่าใบเตยเชื่อว่าตัวพี่นาธานเองนะวันนี้เขาก็แบ่งแยกระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องของเราออกเขาเป็นผู้ใหญ่พอที่จะแยกแยะว่าอะไรที่ทำให้น้องตัวเองรักไม่เสื่อมเสีย
อ่า
ค่ะ